สวัสดีครับ ช่างอ้อม Official ครับ วันนี้วันศุกร์ครับ ช่วงสายๆครับ พามาหาเห็ดดินนะครับ เขาว่ามันออกหลายแต่มาบ่รู้จิทันครับบ่ครับ เดี๋ยวจะพาไปหาเห็ดครับไปลุ้นกันครับติหมานบ่ มาแล้วพี่น้องดอกแรก โอ้ยเอากินกระเถา ขาใหญ่ๆเลยพี่น้องดอกแรก นี่อีกดอกหนึ่ง ดอกสอง เข้ามากับมันเลยไหมพี่น้อง เข้ามากับมันเลยครับ ดอกใหญ่ๆแข็งๆงามๆโอ้หมานเลยพี่น้อง ดูดอกเห็ดพี่น้อง ดอกงามบันได เก็บต่อพี่น้องเก็บต่อ โอ้ย มันมานแล้วมานแล้ว มานแล้วพี่น้อง เนี่ย ต่อครับพี่น้องเห็นดอกเห็ดบ่ครับ เห็นดอกเห็ดบ่ดอกใหญ่ๆเลยครับ ดอกใหญ่ๆ เหลือตาคนคือเห็ดตะไคร้ไหม แต่บ่แม่นครับ งามๆเลยครับดอกใหญ่ๆ มานั่นละพี่น้อง มาแล้วมาแล้ว ตัดขาเลยครับ เนี่ย ตัดขาดูครับ จูบมันครับพี่น้อง เปิดโอ้ขาหลุดบ่เป็นยัง ไข่มันบัดนี้ ไข่มันพี่น้องอึ๊บ งามเลยพี่น้องมันมานเลย วันนี้ วันนี้มาหาเก็บเทพล้วนแต่ตั้งใจผมใจจริงผมนะครับ ผมอยากมาเก็บ เห็ดมันปูนะครับ เดี๋ยวจะพาไปดูครับว่าเห็ดมันปูเป็นไงครับเดี๋ยวตอนนี้ เก็บเห็ด นี่ก่อนครับ เจอแล้วพี่น้อง สองดอกงามๆเลยครับ มันมาแล้ววันนี้ มันมาครับพี่น้องวันนี้ งามเลยครับตัดขากันพี่น้อง ก็เรียกเห็ดนาแลบ่ครับ นี่ สองดอกงามๆเลยพี่น้อง นี่นะครับพี่น้องเห็ดมันปู ผมมาเบิ่งไว้เป็นเกิดเป็นหมูเป็นหมูเลยครับมันแห้งไหมครับ มันแห้งมันดอกบ่ใหญ่ ดอกไม่ใหญ่ เห็นขึ้นเป็นหมูที่มาเก็บไปแกงนะครับ เห็ดมันปู นี่นะครับเห็ดมันปู เป็นดอกเหลืองๆอย่างนี้นะครับพี่น้อง เห็ดมันปูหลายๆเขาเจ้ามาเขี่ยมันเลยนั่นครับกระแดงหมดละ เห็นหลายๆก็จะเก็บไปแกงกันน้อยบ่เป็นหยังครับเก็บรวมกัน เด็ดขาไปพร้อมพี่น้อง เห็ดมันปู เห็ดเหลือตาเขาพี่น้อง เห็ดเหลือตาเขาเห็ดมันปูบ่ได้เลยครับอันนี้ ตั้งใจจะมาเก็บเห็ดมันปูได้ครับนี่ บ่ได้เลยเขาเจ้าเขี่ยมันตายหมดครับ